สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ MONMAI FLYING นะครับโอ้โหวันนี้แดด ดีสุดๆไปเลยดูท้องฟ้าดิสวยงามมากเลย มอน ท้องฟ้าสวยจริงๆนะวันนี้เรามาก่อนเพื่อนเลยครับวันนี้นะเอ โอ้ดูแดดดิ ไม่ได้เจอแบบนี้มาหลายวันแล้วนะ ท้องฟ้าสวยมากมอนอะไรอ่ะ เอ้โหย้อนแสงเลยอ่ะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนเราตามมาครับวันนี้น้องอัญชันก็จะมาด้วยนะเป็นบูโกมาคอตัวใหญ่มาก เอามาบินนำ นี่เดี๋ยวตอนนี้นะพี่ม่อนกับน้องไหมตากแดดไปก่อนนะ โอเคหรือว่าเดี๋ยวเราจะวอร์มมันก่อนเลยก็ได้นะสองตัวเดี๋ยวเราไปลองกันเลย พี่มอนน้องไหมอ้าวน้องไหมไปละ น้องไหมล่อนก่อนเลยนะ โชว์สเต็ปก่อนเลยไหมมาแล้ว นี่มาแล้ว จะพาไปยิงคอกันนะนี่ปุ๊บมันไป ปุ๊บนี่ ลองกันสักตาก่อนเลยนะวอร์มก่อนเลยมาก่อนก็บินก่อนนะ โอเค ทั้งคู่พี่มอนน้องไหมเต็มตัวไป เอา ไปกันแล้วนี่แล้วบอมวอร์มก่อนเลย มอนมอนวอร์มใกล้ก็เกินมาแล้วหมายมาแล้ว อี วอร์มกันก่อนนะเอ้มาแล้วเพื่อนของเรามาแล้วหนึ่งมาแล้วมอไซค์มาแล้ว ตามนัดตามนัดตามนัด หมายบอกมาแล้วพวกบิน
สอง
ไป มาก่อนก็บินก่อนเลยนะไป แก๊งแก๊ง
รอบนี้ไกลมากพี่
เดอะแก๊งเดอะแก๊ง
รอบนี้
เดี๋ยวรอมาคอ
นี่อัญชันมาแล้ว
มาพี่
มาเลย
รอบเลย
ทีมงามทุกชุด
ไหนท้องนี่เร็วหนึ่ง
เห็นไหม
หนึ่งสองไป
ไป แกงสันไปก่อนเลยนี่ไปแล้ว
โอ้โห
ลั่นเลยลั่นเลย
ชอบใจเสียงเฮียนสันไหน
มาแล้วอัญชันพาเหินสูงๆหน่อย
สูงได้ไหม
นี่สิบินอิสระ ต้องอย่างนี้
ดูนกนู่นกลัวดิพี่
อยู่นั่นหมดเลย
บัวขาวลูก
เจ้าบินช้า
บัวยังไม่มา
โอ้โหคอกสวย เล็บหู
บินเก่งบินเก่ง
เอ๊ะ
ชันมาแล้ว
นี่มันนี่ มอกมอกกับไปด้วยตัว
พระเจ้าไปไหนล่ะ อันนี้ไง
โอ้
ใหม่นี่บินประคองเหลือเกินนะใหม่นะ
ทอง
ใหม่มาเร็ว
โอ้ดีม่วงอยู่นู่นหมดเลย
ไอ้ทองบินไก่ไหม
อืม
ปะทุไอ้ เออมาแล้วฮะ
landing
ไอ้หนึ่ง
สอง
สองไป เออ คุณ นกหางกระยางตัวใหญ่มากเลย
หมอกก็เขาละ
ต้องให้ต่อ
เจ้าไปนู่นเห็นแล้วคนเดียวเลยใครมา แวบเลยเลยเลยลงนู่นอ้าว
แล้ว นี่ไปแล้วอัญชันพาละ
โอ้
ต้องเงี้ย
มันข้าเจ้าหลังสุดเลย
อืม
อ่ะอย่างสูงพี่อ้น
นี่อะดีมันต้องอย่างเงี้ยอยากสูงสูงไอ้นั่นของใครดูนะ
ใส่บินหอกไปนั่นน่ะ
ขวาขวา
หมอกฉายเดียวเห็นแล้ว
ออก
อืม
ออกไปเร็ว
เอ๊ะอัญชันเรียกอัญชันเรียก
มันขึ้นก็ไม่น่ะ เรียบร้อย
ของใคร นี่อัญชันลงแล้ว
เจ้ามาแล้ว
เจ้าเก่งแล้วอะ
อยากเก่ง
หนึ่ง
โอ้ไหมบหลุดเลย
หนึ่งสองไป
ม่วงใช้ทีหลัง ม่วงนี่ไปทุกที่ม่วงนี่
ตอนไปบินเวียงสาก็ใจหายกันเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ยังสูงยังไก่
เร็วขี้เร็ว
จริงนะยิ่งกว้างยิ่งสูงผมว่านะ
ขี้
เออ
เร็วเร็ว ขึ้นเร็ว
โอ้ใหม่สู้ตายอ่ะ
ยืนคุยน้องยืนคุยน้อง โอ้
เจ้ามาแล้ว
นี่
มันม่วงมันม่วงสู้ตายม่วงไปหมดนะ
ไหม
เหมือนไดโนเสาร์หน่อย
นี่มาแล้วก็ดีขี้ไวๆเลยฮะ
กันอีกรอบแล้วนะ ตามกันไปละ
แสงดีดีเนาะเนี่ย
มันมาละ
ตกใจ บินมาโฉบ
ไปละ
บินมาใกล้ด้วยนะ
จะบินไปไหน
ไหมทางนี้
ต้องใจตื้นอย่างวะ
กลัวอันชันนะกะ
ขัดนอกใจเห็นก็
อันชัน
พอตูนพอเราตูเรียกปุ๊บนี่มันวกเลยนะโดยเราเจอสถานการณ์แล้วนะครับตอนนี้มีเหยี่ยว
มาแล้วมาแล้ว
มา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 เราเรียกนกลงก่อนแล้วนะครับ มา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  ไหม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  มอนมาเร็วมอน
มอน
มอนมาเร็ว
นี่มันบินโตล้ม
ไปละไปละไปละ
อันนี้หายหู้
ไหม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 
แนวนกเล็กนะ
มานี่มา
อ่าน
มอนอยู่นู่นละ
ไป
เจ้าค่อยไป
โอ้
พระเจ้าเหนื่อยแล้ว มาเร็ว
ตามมาเร็วต้นไม้ต้นไม้
แต่สันนี่มันตาดีเนอะถ้ามันหันเดียวมันจะ
เอา
อ้อมแล้วอ้อมแล้ว นี่อัญชันคุมอยู่ นี่ใครมาก่อนไหน
เออ อันชันถนัดดักบินอยู่บนหลังคานี่นะนี่ อุ้ยอุ้ย
ม่วงอ่ะ
ลงคอนกัน ไป ไปชุดเล็กกันยันอิด
เจ้าไม่พอลงสูงเลย
ได้อยู่นะได้อยู่นะ พอไม่มีอัญชันทุกก็จะจบไวหน่อย
มาเร็ว
อืมขอกบินดีดี นี่มันตัวมันเบาหน่อยเนาะ
เจ้ามัน มาเร็ว
นุกนานนุกนาน
คือสักตัว
ไป
ม่วงไปอยู่ ไม่ได้อยู่ในฝูงนู่น
อ่ะนี่ไม่ไปกับเขาเหรอ ไป
อ๋อบินสั้นยังเลย
ไป
ไอ้สัตว์
ไปไหม
ยังจะเบิดเบิดแล้วก็จะใครมาใครปิ๊กแล้วจะบินอยู่ฉะนั้น
นี่ดีแล้วรอบนี้
มอบไป
ต่ำ
น้ำลงปืนนะมอบ
บินต่ำถ่ายไปก่อนไปถ่ายไปก่อน
นี่เตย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 
ถ่ายจบใหม่เลย ไหม
ว่าง
สอง
หมายไปเปล่า
แล้ว
โอ้จ้างไม่ไปอีกแล้ว
หมายหมดก๊อกละหมายมาก่อน
รับไหนพี่รับ นี่
ม่วง
หมายเอาเหรอ
ม่วงบินอยู่อ่ะเขาไปแล้ว ลงแล้ว
เฮ้ยอย่ามาลงกู
<laughs>
จับจับด้อยกา
ใครอยู่หลังฉัน
คุณนะพี่ระเบิด
อยู่หาย
อากาศเริ่มมืดแล้วนะ เอาน้องหมายเก็บกัน
ม่อนนี่คือใครอยู่ด้วยไม่ได้
<laughs> มาพอไหม
ไม่มากัดเลย
เปิดยังไงนี่ อ่ะไหม
พี่นุ่มมา
เอามาแล้ว
ไปเลย
พี่นุ่มมานี่
ไป ไม่ไป
พี่อ้น
เฮ้ยวันนี้เราก็บินกันเสร็จแล้วนะ เตรียมตัวกลับบ้าน มันเริ่มจะค่ำแล้วบินกับพี่อัญชันสนุกจริงๆเลยวันนี้นกตัวใหญ่มากพี่มอนพี่มอนดีๆเฮ้ยชอบมีปัญหาก็หมวกกันน็อกมอนเนี่ย โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะ ทำออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ